สวัสดีเจ้าค่ะ สวัสดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนนะคะ สบายดีเนาะ สบายดีตอนใกล้สิเที่ยงพี่น้อง สวัสดีพบพ้อกับพอลล่ารากินี กะสวยกะอย่างคนสั่งกะหลายจ้า เฮากะสิมาเอาไข่มดแดง มากิ่วไข่มดแดงนั่นเองจ้ะพี่น้อง ไข่มดแดงถ้าไปแย่มาตะกี้แหละพี่น้อง กะเบิ่งทรงกะคือสิกิ่วยากแหน่จักหน่อย เพราะว่ามันเปียก เฮาไปแย่ไข่มดแดงฝนตกห่ำแหละ แม่มันบ่ได้ไต่ออกหั้นนะพี่น้อง มันก็เลยสิเปียก นี่จ้ะพี่น้อง ไข่ยั่วๆ นะคะพี่น้องขา อ้าย ไข่มดแดงยั่วๆ จ้าวันนี้ เสร็จเมนูหยังดีเนาะพี่น้อง บางเช้าเราก็กินกุ้ง ตอนนี้เราก็สิกินไข่มดแดงจ้าพี่น้อง
สิเลือกกินใบตองเอาก่อน
มาเลือกไข่มดแดงนำกันเด้อจ้าพี่น้องค่ะ
ลืมเอากัญชามาใส่เป้งเนาะ
เป้งนางสิขั่วนางสิยำนะคะ อยากกินจะโดนแล้วยำกับแม่เป้ง ยำแม่เป้ง ไม่สม แม่เป้งใส่หัวสิไค ใส่พริกแล้วก็เอาใบผักอีเลิศมาคุยนะพี่น้อง ของแซ่บ ได้หลายพี่น้องครับ
งามพี่น้อง ถ้าฝนมาตกให้สิงามพี่น้อง เอาแป้งใส่เนาะ
เหมือนให้มันไต่ออก
เอาแป้งแล้วให้แม่มันไต่ออก เลือกเอาพี่น้อง
ใกล้เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย กิ่วใกล้สิเสร็จแล้ว มาดูว่าได้เยอะขนาดไหน โอ้ย แม่เป้งนี่พอดีกินพี่น้องเอ้ย นี่นะ สับไปขั่วแล้วก็สิยำนะคะ ใส่ตะไคร้เยอะๆ ชอบกินตะไคร้แล้วก็เอาผัก เอาใบชะพลูมาคุย เป้งพี่น้อง เป้งสวยๆ จ้ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไข่นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ
ยังบ่แล้วพี่น้อง
งามอยู่ไข่ก็ได้
มดดำก็หลายเนาะ
แม่น มันกำลังเป็นมดแล้วเด่น เป็นมดดำแล้วก็เป็นเป้ง
มันฝนตกพี่น้อง แม่มันก็เลยหลายเนาะ แม่น เปียกน้ำ
มันโยดลงไปนำกันเบิด
มันบ่ไต่ออก
กำลังขั่วแม่เป้งพี่น้อง ขั่วแล้วเขาก็สิเฮ็ดยำกินเด้อพี่น้อง กินนี่ เอาผักอีเลิศคุย เอาใบชะพลูนั่นเองคุยจ้ะ ออมแอมกำลังคั่วนะคะ สาวออมแอมกำลังคั่วพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
ไปแย่แป๊บเดียวก็ได้ แดงก็ได้ หังยังบ่เวลา พักกันเช้าแย่ เพิ่นว่าย่านไม้สาวมันหัก มากๆ เลยไข่มันนะ
ลงบ่
หยดลง หยดลง นี่พี่น้อง อันนี้คือเป้งมดแดง แม่มดแดงนั่นเองจ้ะ คั่ว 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 คั่วนะครับ ใส่หัวสิไคร้ลงไปนำพี่น้อง นี่ใส่ตะไคร้ลงไปจะได้หอมๆ เข้ากันเลยจ้า จริงต้องหั่นพริกลงไปนำ พริกนะหั่นใส่นำหลัง นี่เนาะ อันนี้คือเป้งมดแดงนะคะ กำลังเริ่มหอมแล้ว พี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือไข่มดแดงนะคะ งามงาม ขนาดเริ่มเป็นเป้งแล้วก็ยังงามคือเก่า ยังสวยๆ อยู่พี่น้องเห็นบ่ เนี่ยใหม่ๆ สดๆ พี่น้อง ผักขี้เหล็กมาแกงใส่เป็นหยังนี่นะ
ขี้เหล็กก็แซ่บคือกัน
ขี้เหล็กก็ตอนนี้อยู่นี่ ตอนนี้ขี้เหล็กเฮือนเพิ่นมีบ่
มี
มีเฮือนบ่ เฮือนยายก็มีบ่
เฮ้ย อยู่ในนาเขาเวิร์กกับตาอึด
สุกเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ ยำแม่เป้ง ขาดแต่พริกนะคะ พริกสดใส่ลงไปนำพี่น้อง ยำแม่เป้งยั่วๆ แล้วก็ไข่มดแดงยั่วๆ นะคะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะคือยำแม่เป้ง เป้งก็หามาแม่ใหญ่สดๆ นี่แหละจ้าพี่น้อง ไอ้ส่วนไข่เนี่ยก็สิแบ่งก้อยครึ่งหนึ่ง แล้วก็สิเหลือไว้แกงขี้เหล็กมื้อแลงพี่น้อง มื้อแลงสิกินแกงขี้เหล็ก เก็บขี้เหล็กมาต้ม แกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดงใส่หนังเนี่ยเอาไว้ดีเลย เด็กน้อยสิจกกินเล่นหมด
ตักจ้องไว้เลยอะ
กินใส่
กระปุกที่เอามาแต่พวกนั้นบ่มีฝาจักอัน
นี่จ้ะ หน่อยแค่สิเผ็ดอยู่บ่
มีเนาะ
ใส่อีก ในกระตา ค่ะ
ใบไม่นี่กระซามนี่
ก้อยไข่มดแดง มื้อนี้ก็มีแต่เมนูไข่มดแดงเด้อพี่น้องเด้อ
คุเล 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 จะกิน
นี่ค่ะ อันนี้ก็คือยำไข่ ยำแม่เป้ง คนให้เข้ากันจ้า ก้อยไข่มดแดงยั่วๆ ตอนเที่ยงนะคะพี่น้องค่ะ เมนูมื้อนี้
ต่อไปก็จะแดก
ใส่ปลาแดก
อันนี้หอม
เลิศๆ ยั่วๆ
คุเล คุเล
นี่ค่ะ
ปลาก็แซ่บ
สบายดีค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะ
สบายดีเนาะพี่น้อง หิวข้าว
กินข้าวกับก้อยไข่มดแดงนะพี่น้อง ก้อยไข่มดแดงแล้วกันยำแม่เป้ง ปิ้งปลาคือเก่า
มา มาเด้อ มาทางนอกน้ำ
ก้อยไข่มดแดง ปลาแดกอุ้ย
ปลาแดกตวง
ปลาแดกขม มันเริ่มขมมันซะ
เนาะ
ใส่หน่อยเดียวก็กินฮอดที่
เอาอันนี้ไปลงขม
แค่นี้มันบ่ กินกะปิเด้ เมื่อกินโดนละ
ลาบเทาแซ่บ มือส้มเชนส้มเชนกันเนาะ หิวข้าวบ่
แต่เช้าในตลาดนะบ่กล้ากินคนเนาะ ยังต้องเอาสติ พอเห็นคลิปอีหยังว่าสาวดอยนะ คนดอยนะ ที่มันเป็นวุ้นนะ มันติดอยู่ในก้อนหินนะ เขาเจ้าก็กิน โอ้ย ข้อยว่า ขี้เกียจ
มองเป็น
ก็ทำแกง
ที่มันอยู่ในต้นก้อนหินในป่าที่มันเป็นใสๆ
อาจจะเป็นสาหร่าย
เป็นวุ้นน้อยๆ แต่มัน
โพดพ่อบอกกินปลาแดก
เพิ่นใส่หลายเลยจ้ะ
สดเลยจะกินปลาแดก
ใส่น้อยเดียว
ใส่น้อยเดียวนั่นนะ
กินแห้ง
ต้องแห้งเลยปลาแดกตั๋วพี่น้อง เป็นแกงหน่อไม้คืออยู่แล้ว
ใส่แกงหน่อไม้เอาแซ่บ
ไม่ยังเอามากิน
มื้ออื่นเอาเตียงออกไป
ส้มปลามันน่ะแซ่บ
บ่ได้ปลาปาก อยากปากเห็ด
เอาปลาปาก
ปลาแหล่มาเห็ดอีก ปลาปากให้แซ่บเนาะ
ปลาปากให้แซ่บมันบ่มัน
ได้สองโตวางกันนะ เลี้ยงมื้อเช้า
ปลาปากเนื้อขาวสด เห็ดกับแซ่บ เห็ดเป็นตัวแซ่บนะคะ ส้มปลานะคะ
มันเดี๋ยวเรามากินข้าวเที่ยงนำกันนะครับ
ที่ไปให้เขาอันนั้นเลย เขาก็กินอยู่ ส้มปลา
เขาไล่อยู่นะ แต่ว่าเขามาทางลม
เดี๋ยวฝนตกเขายังไหล เขาเลยปลาบ้าง
ไล่อยู่นะ
มันถ้าไปจมเจ็บแขนเลยนะ
งามดีผักกระโดดน้ำ
เสี่ยวขายอยู่กรุงเทพฯ ขายดีคือหยังเด้อ
เออ
ไม่ยังนี่
ผัก
ผักกระโดน ผักกระโดน ผักกอกขายดีเบิดแหละ คือขนาดข้อยยังซื้อกินในตลาด
ผักลาวๆ ให้ขายดีเขา
บ่มีหรอก
ผักแบบลาวๆ
ฝนตกก็ตกพอกระเทินพี่น้องเอ้ย ตกแล้วก็เซา ตกแล้วก็เซา สิตกอีกแฮง น้ำท่วมที่โรงแรมก็บอก
ท่วมแฮงหลายก็เข้าแฮง
แห้งละ กินซุ่ม กุ้มปีไปเลย อันนี้ก็ซุ่มอยู่แล้ว
บ่ซุ่มหรอก
ซุ่มอยู่ ของเต้าไปค่อยขวัดเบิ่งนะ อยู่พื้นแห้ง แต่ก็ซุ่มลงเหลือประมาณสามข้ออยู่
มันจะซุ่มบางอย่างนี่ได้เนี่ย
เนี่ยรอบสองนี่สิซุ่ม มันลามอีกรอบสองอีก
แห้งแล้วมื้อแลงมันตกแฮง
แฮงเติบได้
รอบสองเมื่อกี้ก็สิได้หลายอยู่ พอรอบเช้าน่ะไปแง่เบิ่งนั่น ซุ่มลงประมาณสามข้อเลย
แตก
มันนะ
ย้อนมันนะ
แตกแล้ว ตัวยาว
มันก็โอแล้ว ของมันทำบ่ได้เสียบเลิกปานใด
แหล่นั่นสิ ย่านสิติดบ่หลาย ลำมันน้อย แต่ว่า
แหล่เนาะ
ติด
เต่างอย
แช่
ออกส่วนแน่นอนเต่างอยน่ะ ตับมันมันงาม ลำสมบูรณ์ แหล่ลำมันน้อย
ปลาโต
ตัวนี้บอก ส่วนหลุมนะ
ตัวโตนั่นหลายโซนดุม โซนเทิงจะมันบ่เอา บ่สิไปนั่งพันกับปัญญานี่แหละหลายๆ อันนั้นน่ะ ปลาโตหน่อย ทางเทิง
ยำแม่เป้งแก้มเหล่าขาวต๊อกจังเลย
เจ๊
ต้องมีแจ่วเมี่ยงเขาว่า
อยู่กรุงเทพฯ สอง
อันนั้นแม่
สองบ่วง 20 บาท
เหมือนคนมันใช่
มากินผัดกับปุ้น
เขาเอากระผาอันนั้นหรอก
ส้ม
เออ ต้องมีแจ่วมาตัด ข่อยว่านะ
ส้ม คันคนเขียวๆ แล้วมันส้มแล้ว
ทานกับปุ้นเลย
อยากไปเลยครับ ได้กินเติม
เมี่ยงหอยที่เจ้าเคยกินบ่ แจ่วส้มนะ แซ่บคือหยังนี่ ผักอีเลิศนะ
หอยในตู้นี่ มาเฮ็ดเป็นไง
เฮ็ดแจ่วส้มนะ
ส้ม
บ่ต้องเฮ็ดแจ่วหวาน
เมี่ยงหอยก็เคยกินแซ่บ
เฮ็ดแจ่วส้มนะแซ่บ ข่อยน่ะชอบไปกินอยู่บ้าน เฮ็ดแจ่วอันมะนาวแจ่วนี่ ก็คือน้ำซีฟู้ดเฮานะปะ ยังมาเมี่ยงนะ
อิ่มแล้วพี่น้อง กินข้าวกับซ้ำนี่แหละพี่น้องค่ะ ภาษากับสวัสดีครับ กับซ้ำนี่ก็เด้อจ้าพี่น้องค่ะ อย่าลืมฝากติดตามช่องบ่าวปรีชา แล้วก็ช่อง
จ้าพี่น้อง
ออมสาวลาว มาต้นก็สิเปลี่ยนเป็นออมแอมนั่นแหละ ภาษาค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง สบายดีจ้า
สบายดีป้าลุง
อยากบ่เว้า
ตั้งให้ก็จะลืม
อีหล่าก็บ่เว้าค่ะ จานนี้เด้อ